กำลังปาดขูดมะพร้าวอยู่ค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นอย่าไปเอ็ดข้าวหวานมาซ่านข้าวหวานผู้ไทยเป็นเด้อติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ป้ากำลังเอาไก่เสิร์ฟหม้อค่ะพี่น้องไก่บ้านอยู่นี่สองโตค่ะพี่น้อง ใส่ไปแล้วสองตัวค่ะนี่นะติดตามเบิ่งได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง กำลังเดือดได้ที่ค่ะปลาเฮอเซอร์ตะไคร้จ้ะพี่น้องตะไคร้เรียกว่าโหสิเคอร์จ้ะพี่น้องกำลังได้ที่เริ่มกลิ่นหอมแล้วจ้าเริ่มกลิ่นทรงกลิ่นหอมมันมาแล้ว
ได้ซื้อ
มะพร้าวขูดมันกะ กองพูนหึ่นพูนหึ่นแล้วค่ะพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยมือปลามือบากะบังเนาะนี่
ใส่
มะพร้าวกะเอามาจากต้นสดๆค่ะพี่น้องนี่เบิ่งแหน่
ก็นี่ก็ป้าตัวน้อย
ปลาโคมาก็อุ้ยตอนนี้ส่งกลิ่นหอมค่ะพี่น้องหอมตะไคร้ อุ้ยไอไอไอจ้ะพี่น้องปลากำลังเสิร์ฟพริกจ้ะบัดนี้นะสิตำข้าวเบอร์เสิร์ฟจักหน่อยจ้ะทาผักอีตู้เบอร์มะกรูดจ้ะบัดนี้แล้วก็มาฟักลงจ้ะตอนนี้เริ่มหอมขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง แกงไก่บ้านเสิร์ฟมาฟักหอมปลาก็กำลังเพื่อจะแล้วแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาฟักก็เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องถ้าไปแกงถึงหลายมาฟักเฮาก็สิเปื่อยสิเละจัน สิมีแซ่บค่ะพี่น้องตอนนี้เดี๋ยวป้าเสิร์ฟผักอีตู้กับเบอร์มะกรูดเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจจะมีเสียงรบกวนเด้อค่ะพี่น้อง เอาๆๆเดี๋ยวตามเบิ่งเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องในแกงไก่บ้านเสิร์ฟมาฟัก หอมค่ะพี่น้องเสิร์ฟข้าวเบอร์น้ำข้นๆ อาส่งไปหาสู่บ้านสู่หลังเด้อพี่น้องเด้อมาตุ้มโฮมไผติบข้าวมาออม
กินนะบัว ขนมตัวต่อ
มาตุ้มมาโฮมนำเดียวเด้อได้อาหารทุกอย่างมื้อนี้นะเอาส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวป้าเตรียมเมนูต่อไปค่ะ
เรียบร้อย
เมนูที่สองค่ะเมนูที่สองแกง แกงหมูเสื้อมะหมี่ค่ะพี่น้องบัดนี้นะ เนี่ยแกงหมูป้าก็เลิศ ต้มมาตั้งหึงแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวป้าสิเอามะหมี่เสิร์ฟเด้อค่ะบัดนี้นะมะหมี่ก็เอามาแต่เฮือนป้าโนดคักใหญ่ค่ะเมื่อวานนี้นะ
น้ำมะพร้าวบอกว่า
อืมกินอยู่บ่
อ้าวเพิ่นพี่น้องลูกหลานเพิ่นโซมาเด้อมาเด้ออยู่เพิ่นน่ะมาเด้อพี่น้อง ทางตัดไก่ทางอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามาเด้อพี่น้องเอ้ย
หวาน
งานสร้างถ้าได้มื้อนี้น่ะพี่น้องเด้อ
ไปแม่
มะหมี่ของป้านะนี่นี่ละจ้ะเพิ่นเรียกผู้ไทยเรียกว่าโบจ้ะที่เป็นที่เป็นเม็ดมันน่ะจ้ะ โบหลายจ้ะพี่น้องนี่นะ
เอาแปดคูณสิบสอง
ป้าว่าในแกงก็มีท่านในแกงอีกค่ะพี่น้องพอดีเอามาเฮือหลามเพิ่นเมื่อวานนี้ลุงตัดมาเฮือ หน่วยใหญ่นึงจ้ะพี่น้องแต่กินซุปเนี่ยมีแซ่บค่ะของป้าน่ะ
ถุงละแปดคูณสิบสองเด้อ
เดี๋ยวค่ะพี่น้องป้าสิลงเลยเลยนี่ โบตึงผู้ไทยเพิ่นมาโบตึงคือเม็ดเม็ดใหญ่ค่ะเม็ดแก่เต็มที่แล้วโอ้ยขออนุญาตนิดนึง เบอร์ยานางค่ะพี่น้อง หลายโพดบ่เสิร์ฟเสิร์ฟหมดบ่ลุง
หมดแล้วนะครับ
เสิร์ฟหมดเลยเนาะ ใส่เพราะว่าบางคนเพิ่นก็มักหมูบางคนก็แม่นบางคนก็มักหมูบางคนก็มักมะหมี่นะจ๊ะพี่น้องแต่ป้านะสิมักกินมะหมี่หลายกว่าจ้ะ แหน่ไปตะอ่อนซ่อน ยั่วๆค่ะพี่น้องมึงแน่มะหมี่เปื่อยโอ๊ย เพิ่นประแถมอันนี้มาบัดนี้ <laughs> มะหมี่เปื่อยจ้ะพี่น้องนี่นะมะหมี่เปื่อยแกงต้มกินสุกนี่มันแซ่บจ้ะพี่น้องเอาเลยตามมึงเลยเลยนะคะสามีก่อนเนาะ
เป็นที่นั่นไม่ได้เป็นป้อง
ข้าวหวานเสิร์ฟ เสิร์ฟกระโปะมะพร้าวหรือว่ากะลามะพร้าวค่ะพี่น้องนี่หวานๆหอมมะพร้าวค่ะพี่น้องมะพร้าวเพิ่นก็มันมันหวานๆมากินข้าวหวานนำป้าแพรเด้อค่ะเด้อนี่ เฮ็ดแบบบ้านๆเฮาโบราณค่ะพี่น้องนี่นะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะพี่น้องพระยี่ขมก็ได้มีหลายตลาดเพิ่นก็มีได้อามาจ้ะวันนี้นะ พอเป็นยาจ้ะพี่น้อง
เออลงคลิปเหมือนเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
ได้เยอะอะไรอยู่ที่ไทย
จ้าเดี๋ยวพี่น้องคนทางไกลเพิ่นเห็นเนาะเอาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องอุ้ยหอม
ของเราเลยสิ
หอมผักเน่าหอมอันนี้เดี๋ยวโอ้พี่น้องเอ้ยมาเด้อปลาแดกกะโน่โน่ปลาแดกกะเลยเอาเจ้าโน่แซ่บคักๆบ่าวเพิ่นว่าเบอร์ยานางกับคนๆจ้ะเบิ่งแน่
ลืมเซฟ ลืมเซฟคัก
ยานางน่ะมีนะปลาเลยจ้ะพี่น้องฟ้าวจ้ะแต่ว่าแซ่บ หอมผักเน่าเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อนี่ตักปลาสิตักโยโย่ให้เบิ่งนี่ กินน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งได้ผักเน่าปลาก็กำลังได้ทีค่ะพี่น้องเสิร์ฟหมูเสิร์ฟไอ้ นี่เนาะ
ไอ้ลงไม้มาเกมนี่นะ
นี่เดี๋ยวแกงลูกไม้อีกได้พี่น้องเอาเดี๋ยวซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าเสิร์ฟเดี๋ยวมีท่านเสิร์ฟบาทค่ะพี่น้องเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะ
สบายเลยสบายเลย ลงไม้ไอ้ชุด
ร้อยหนึ่งบอลนี่นะ
เออ ก็เราเอาชีวิตมา
เริ่มสิมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องนี่ มันสดๆค่ะ เอามากินน้ำเดียวเด้อค่ะ
เฮ็ดหวันครับพี่น้องประเพณีภูไทยของ
เอาก็เส้นเดียวบอก นี่เลย มีมาตับเด็
เอา
เอาลูกเด็ก
พ่อแม่พี่น้อง
เป็นหยังเดี๋ยวปูจะปูก็ว่าดีเนาะ โอ้ย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพคาเมจารุเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน
ประเพณี
ทีเประเทจาคาเมตรุวนาคาเมเคหะวัตถุมิเขเต
ผู้ไทยเพิ่นเอิ้นเฮ็ดหวันครับพี่น้อง
ภุมมาจยันตุเทวาทระทระวิสเมยังคัคคัตยาคา
เฮ็ดหวันให้ปู่ล่ามย่าล่ามนะครับ เพิ่นเอาพราหมณ์มาสวดพร้อมครับ
ติทันตาสันติเกยังมุนิวะรวจนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกโลอายัมปทัน ตา ข้าพเจ้าขอเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายลงมานำเอามิ่งเอาขวัญนายวิเศษ จำป่าวันไปท่องไปเที่ยวนำผีป่าผีดงผีผู้ผีพาผีห้องผีโวยผีให้ผีนากะผีให้ผีศูนย์กับมีเฮบมาอยู่มีเฮบไปได้เมื่อมาอยู่นำเนื้อเฮบอยู่มาเฮือน้ำขิงแต่นี้ต่อไปเพื่อกินข้าวหวานจานข้าวเสียบโอนพี่ดีแดงสมความมาตรปรารถนาได้อยู่ที่เดือกะอยู่ผุนอยู่น้ำกองบางหลวงโคงบางห้องก็คือนำมาได้มุนีเทวดานำมาผูกมาได้ดึงมาจองมาได้แล้วมาอยู่นำเนื้อน้ำขิงน้ำตนน้ำโตน้ำลูกน้ำเมน้ำพี่น้ำน้องอยู่เย้าอยู่เฮือนกับสมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วคิดได้คิ้วโอกาสอีกโอกาสเสียสาธุ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยวานิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธัง